สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟炆蠔俾大家睇。วันนี้จะมาทำหอยนางรมจ้ะ หอยนางรมน้ำแดงจ้ะ จะมาทำหอยนางรมน้ำแดง 呢個係蠔啊，要洗乾淨啦，咁啊淥一淥佢先，แล้วล้างให้สะอาด แล้วทีนี้ใช้แป้งมันล้างให้สะอาด แล้วทีนี้เราก็จะไปลวก เอาลวกน้ำก่อนนะคะ ลวกน้ำแล้ว นี่คือลวกน้ำแล้วนะคะ 咁呢個咧，首先就用嗰啲粟米粉洗一洗，沖乾淨佢啊。咁攞去淥一淥水佢先啊。咁樣要嚟炆嘅。呢度有辣椒啦，有蒜蓉，有薑，又有蔥嘅，มีต้นหอม มีพริกชี้ฟ้า มีกระเทียมสับ แล้วก็มีขิงจ้า เรามาทำกันเลยจ้า ก่อนที่จะทำเราต้องมาทำซอสก่อนจ้ะ เกือบลืมไป ก่อนที่เราจะมาทำ ทำซอสก่อนจ้ะ 咁啊，首先就整個醬汁先啊，落蠔油先。落蠔油先啊，蠔油少少啦。胡椒粉，ใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไป น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะคะ 落啲糖落去啦，落少少雞粉落去嘅，จะใส่ผงคนอร์ไปนิดเดียวจ้ะ นิดเดียวนะจ๊ะ 落少少雞粉落去嘅，少少麻油啦，ใส่น้ำมันงานิดหน่อยจ้า ตามด้วยซีอิ๊วนะคะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้ะ โอเค ทีนี้ก็ผสมน้ำ 跟住咧就加啲水落去。嚟啦，嚟整啦。ใส่น้ำมันเข้าไป 落放啲油落去，少少油。跟住放少其他啲材料落去，ใส่เครื่องเข้าไปนะคะ กระเทียมสับ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้า แล้วก็มีขิงนะคะ ผัดให้หอมเลยจ้ะ 炒到佢有啲香味啊！
ให้หอมเลยนะคะ 呢度差唔多啦，ก็放啲醬汁落去。ทีนี้เราใส่ซอสเข้าไปนะคะ ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เข้าไปจ้ะ 跟住就整芡啦。จากนั้นเราก็มาทำแป้งเปียกนะคะ เรามาทำแป้งเปียกเตรียมก็ไว้จ้ะ ทีนี้เราก็ใส่หอยนางรมเข้าไป 落啲蠔落去啦，放啲蠔落去。ใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้ะ 放啲酒落去啦，少少酒落去嘅，放啲酒落去，โอเค 放少少酒落去嘅。燜。咁就放嗰啲芡落去。ทีนี้เราก็ใส่แป้งเปียกเข้าไปจ้ะ ใส่แป้งเปียกเข้าไปนะคะ 整到佢杰杰地嘅，放啲蔥落去，ใส่ต้นหอมโรยเข้าไปจ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า 嗱，咁就搞掂㗎啦。嗱，搞掂啦，係咪好容易咧？我剩翻一粒呢度，唔緊要嘅，淥熟咗嘅啦，熟㗎啦，呢度熟㗎啦啊！เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค 燜好就搞掂啦，大家ไปแล้วจ้า 再見大家，拜拜。